ไอ้นั่นมันบ้าจี้เต้นตามอ่ะ แมวนะเอลี่มาสิ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เกมอะไรวะ เป็น Feeling the Complex นะฮะ เรียกว่า เป็นซีรีส์ของ Stick นะครับ Stick ก็คือ คล้ายๆหุ่นก้างนะครับ เป็นเกมหุ่นก้างนั่นเองนะครับซึ่งมาจาก Stick Play นั่นเองนะใครสนใจนะครับก็ ดูที่ description ข้างล่างได้นะครับ กดเข้าไปเล่นได้เลยนะฮะสำหรับผู้สนใจ เอาละสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็ไปลุยกันเลย มาแล้วครับ Feeling the Complex นะครับ โอเค
Ah, hello, Henry.
สวัสดี Henry
Welcome to the wall.
ยินดี ต้อนรับสู่กำแพง
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. And now we have the infamous Henry Stickman.
ที่นี่นะครับเป็นคุก นะฮะ ที่ คอยกักขังพวก
You're going to be here for a long time.
อาชญากรนะครับ
Grigori, take him.
นายคงจะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตแหละ
You wait here until cell found.
You wait here อะไรนะ until อะไรอะให้เลือก ใช่ไหม อ๋อ ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ wait for transfer รอจนกว่าจะมีแกล้งตาย
Is Grigori. Yeah, you know new one, Henry?
นายรู้จัก ไอคนที่ชื่อ Henry ใช่ไหม
Yes.
น่าจะได้ผลนะครับ
Put him with others.
ฮะ
Okay.
ผู้ทีมเอาหรือวินโดว์ เฮ้ย นี่มันผิดจากที่คิดมาแล้วบูทซับนี่คืออะไร เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ช่วยกันครับ ฉลาด ไป เอลี่วิลเลมไม่ได้
At this point, he has only like 10 health left, and he plays The Gates Are Open. <laughs> And I'm like, look at how much I care. I don't care.
คำ อะไรอะเมโลดี้
Other than buffing up my guys and doing...
เอา Too bad you didn't know how to play. <laughs> ไม่รู้วิธีเล่นนะ Pickpocket วูบ
I ended up buffing up my guys and... Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what? Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't me.
ได้ผลนะฮะ อ๋อ I remember that คือเราไม่ได้ช่วยผู้หญิงผมแดงมานะฮะ ลองช็อต power jump power jump โดดเป็นมาริโอเลย บันจี้ ปู <laughs> จะไปยากอะไรแค่กด
All right, boys, lunch is on me.
<laughs> เอาใหม่ครับพลาดนะบอลลูน มวยลีลา ฮีเลียม บาลานซ์แน่นอนครับเราระดับกายกรรมแล้ว
Oh.
โอ้การฮีเลียม เป่าหัวเด็กให้โตแล้วลอยเหรอคิดได้ยังไงวะ อ๋อ กอง นี่
Huh? Just a box.
แค่กล่องนึง อ๋อ ใบไม้นี่คืออะไร เฮ้ยคุ้นๆนะเกมนี้เหมือนเคยเล่นสมัยเด็กๆ เรือแน่นอนครับ เราคิดการใหญ่จะไม่รู้แล้วไงว่ามีกัปตันหายไปนะครับ เรือเล็กก็ได้วะ
Someone just leave? I think it was Smith.
มีคนหนีออกไปแหละ
Yeah, probably off to see his family. Yeah.
Ghost Image เดี๋ยวเราไปดูภาค2กันต่อเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะหาทางช่วยเอลี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับตอนที่2นะครับ ก็คือบูซับนะครับ
<laughs>
โอเค คราวนี้เราจะไม่พลาด
Thanks.
ขอบคุณ นะ
And I'm like, look at how much I care. I don't care.
ขึ้นมาข้างบนเหมือน เดิม
I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
<laughs> That's funny.
Distract แล้วกัน
Oh yeah, last night I kept.
ไอ้นั่นมันบ้าจี้เต้นตามอ่ะ ไม่เอานะเอลี่มาสิ ยังไงครับ
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
ทอกายครับต่อตัวต่อ ตัว
Hey, buddy.
ว่าไง เป็นความคิดที่แย่มาก
Oh yeah, last night I kept.
If we can get you up there, you could get in and open this door.
ยูโดโทร คาวิเตอร์ ยูโด เฮ้ย The Forge โอ้โห ดู Star Wars มาเลย มันใช้ได้ด้วยเหรอวะ เอา
Oh yeah.
Quick, in here.
Zapantusta! Hold it right there, inmates.
Sniper Rifle Grenade
Ow. Uh-oh.
Never.
เอา มีมนุษย์ตัวแล้วโดนใส่เราด้วย เลเซอร์ รูป เอา เขาจะพูดง่ายๆคือเราตายด้วย นี่ เอลี่
So, you say all inmate is out of cell.
ไม่ช็อตเราครับ เวอร์ใช่ไหม
Yeah, some idiot must have opened all the doors.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone, or? I thought you press.
เอลี่เอา หมวกมาให้นะครับ โยนหมวก ปลอมตัว แล้วก็ ทำเนียน
We'll regroup with third floor. We'll help them clear out maximum security. What do you think? Duh, I like.
เอา
You get the guards!
อะไรวะ นี่เนียนเนียน
Hold the elevator? Thanks. Can you believe this inmate outbreak? Crazy, huh?
Yes, it is pretty crazy. Oh, are you guys new here?
Oh yeah, we transferred
เอา ไปยืนคุยกันทั้งนั้น
from the 8th floor.
From the cafeteria? Nice try, inmates.
อ๋อ ก็น่าจะเป็น โยนหมวกเขาละ
We'll regroup with, There is convict here! Get down on ground.
อ๋อ
Oh, I don't like this.
รอบนี้แม่งวายป่วงมาก
Back to your cell, inmate.
เอลี่
Boing.
Make a fake
What, you think that will upset me?
คิดว่า นะ
Oh, very much.
โอ้
Thanks, I guess. Now let's get out of here.
เราจะออกไปทางไหน มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับพระเอกหนังแอคชั่น
Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in 50 years, and the day you show up, this happens.
เอ้า เอลี่
You are going to regret everything.
โอ้ <laughs> โอเคนะครับ โอ้อย่างเท่เลยครับมิดอะไรนะครับ รอดกับเพื่อนนะครับ มีมิตรแท้นี่มันดีนะครับ โอเค คราวนี้เราจะเป็นชาร์จแท็กเกิลชน โอ้รองเท้าเร่ง speed ความเร็ว น่าจะรอดแล้ว ชนกาแฟ ใหม่เอาใหม่นะครับ มัวแต่เต้น โอ้โหไม่โดน
Warum ist die Pferd zu klein?
ทำไมถึงมีกล่องอยู่นี้เยอะแยะนะเฮ้ยหยุดด้วย
Was? Nein! Was?
ทำไง เว็บโทร <laughs> กดช้า โอ้ เอ้า มือถูกมัดอยู่นะครับ ลืมไปเราไม่ใช่สไปเดอร์แมนด้วยเนาะ ไอเทม อะไรวะ อ๋อล่องหน
Wo ist er?
มันหายไปไหนแล้ววะ
Sir, I got a message.
ท่านครับ
Yes, go ahead.
Yeah, it looks like Henry Stickman.
เหมือน Henry สติ๊กแมนนะครับ
Stickman. Yeah, Henry Stickman has escaped.
สติ๊กแมนหรือซิกแมนนะ
You still there?
<laughs> เหมือนจะหนีไปได้แล้วนะครับ
Attention! We have an escaped convict.
โอ้ย เริ่ม แจ้ง
He's last seen heading towards the surface. Do not make me do this myself.
ปล่อยมัน ระดับเราแล้วต้องถล่มรถถังครับ โทษที ไอมีดนี้แล้วกัน ดาบยักษ์เลยนี่ แทงทีเดียว <laughs> โอ้คิดได้ยังไง โอเค โอเค
Alright, he's up there somewhere. We cannot let him get through this gate.
นะครับ ปล่อยให้มันผ่านประตูไปไม่ได้นะฮะ
Oh, what's that?
รถ เอารถเลย
Hey, you want to trade up?
นี่ชนแม่งเลย โอ้โหไล่มาเพียบเลยครับ เฮ้ยมันยิงแล้ว ยิงมัน เราต้องยิงมันกลับนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ บอล สแลมชน เอา ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am.
ต้องบอกเลยว่า ประทับใจมากๆ
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
จริงๆนะ ไม่มีใคร หนีออกจาก
You've got two options here, Henry.
The Wall ได้นะครับวาร์ปส ตาร์
You stay in there,
แอร์แบ็ก
or you return with us back to the complex.
แอร์แบ็กถุงลม นะครับถุงลม ยอมแพ้
What's it going to be, Henry?
วาร์ปสตาร์ดีกว่า กลับมาที่เดิม
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you. You've got two options here, Henry. You stay in there, or you return with us back to the...
แอร์แบ็ก <laughs> ทะล่วงไปเลย
I have to say, Henry, I'm impressed.
รอบที่3แล้ว
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
เหลืออันเดียวคือ ยอมแพ้นะครับเรา ไม่ยอมแน่นอน ฮะ
You've got two options here, Henry. You stay in there,
ถ้าเราไม่กดอะไรเลย
or you return with us back to the complex.
มันน่าจะเป็นตัวเลือก ที่ 4ของเรา
What's it going to be, Henry?
เดี๋ยวลองดู
Well, that's just too bad.
<laughs> แม่ง ถีบลงไปเลย
Alright, everyone back to work. I will not forget about this.
อ๋อ
It's coming out of your paycheck, all of you.
เก่งเหลือเกิน โอเครอดแล้วครับ แรงคริสเดย์แกล้งตายนั่นเอง เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ Henry Stickman นะครับ กับตอน Feeling the Complex นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดเล่นได้ที่ข้างล่างนี่เลยครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้เนี่ยแต่วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ